สดุดีบทที่40ข้อ2บอกว่าพระองค์ได้ทรงฉุดข้าพเจ้าขึ้นมาจากหลุมมรณะออกมาจากเลนตมแล้ววางเท้าของข้าพเจ้าลงบนศิลาทำให้ย่างเท้าของข้าพเจ้ามั่นคงพี่น้องพวกเราทุกคนนั้นประสบสิ่งต่างๆที่พยายามจะกดเราลงจะมีความคิดเข้ามาในหัวของเราบอกว่าข้าพเจ้าจะไม่มีวันหายโรคข้าพเจ้าจะไม่มีวันหลุดออกจากปัญหาการเงินนี้ได้เรารู้สึกว่าเรามีปัญหาเรื่องการเสพติดพี่น้องอย่าไปเชื่อการโกหกเหล่านั้นถ้าเรามีพระเยซูนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงได้เราต้องเชื่อและพูดเหมือนกับอาจารย์เปาโลว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงชุบพระเยซูขึ้นมาจากความตายอยู่ในข้าพเจ้าไม่มีพลังแห่งความมืดใดที่จะหยุดพระเยซูอยู่ในอุโมงค์ได้พระองค์กลับเป็นขึ้นมาพระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตายได้ฉันใดนั่นแหละกำลังจะพูดกับเราว่าโดยแผนการของพระเจ้านั้นไม่มีอะไรที่จะหยุดเราได้เราจะไปข้างหน้าศัตรูทำร้ายเราไม่ได้เราจะสูงขึ้น พี่น้องครับสิ่งที่ศัตรูพยายามทำดีที่สุดที่จะกดเราลงไม่สามารถหยุดเราได้เพราะว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระเจ้าจะฉุดเราขึ้นมาจากหลุมและเราจะยืนอยู่อย่างมั่นคงได้พระคัมภีร์บอกว่าย่างเท้าของข้าพระองค์จะมั่นคงข้าพเจ้าจะถูกวางไว้บนศิลาโดยพระเจ้าพี่น้องเราอาจจะรู้สึกว่าเราอยู่ในหลุมอยู่ตอนนี้แต่ข่าวดีผมจะบอกพี่น้องก็คือพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สามารถยกเราออกมาจากหลุมออกมาจากความหายนะออกมาจากการพ่ายแพ้ได้พระองค์จะปลดปล่อยเราให้เป็นไทยจากการเสพติดพระองค์จะเปลี่ยนสถานการณ์เรื่องโรคภัยไข้เจ็บให้เราหายป่วยประตูใหม่ๆจะเปิดออกโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาความสัมพันธ์ใหม่จะเข้ามาหลุมนั้นไม่ใช่แหล่งสุดท้ายของเราพระเจ้าจะยกเราขึ้นออกมาพระองค์จะช่วยเราสดุดีบทที่26บอกว่าเราจะยืนอยู่เท้าของเราจะมั่นคงเหยียบบนที่พื้นราบและพระองค์จะได้รับการสรรเสริญให้เราร่วมใจกันอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์จะฉุดเราขึ้นออกมาจากหลุมแห่งความหายนะแห่งความพ่ายแพ้ที่มารซาตานตั้งไว้เพื่อจะเป็นกับดักในชีวิตของเราเราเชื่อว่าจะไม่มีใครและมารซาตานจะไม่สามารถที่จะหยุดน้ำพระทัยจุดประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของเราได้เราขอบคุณพระองค์ว่าไม่มีแรงหรือกำลังแห่งความมืดใดที่จะหยุดพระเยซูให้ออกมาจากอุโมงค์ออกมาจากความตายและกลับเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นและพระวิญญาณองค์เดียวกันนั้นที่ชุบพระเยซูขึ้นมาจากความตายนั้นอยู่ในชีวิตของพวกเราทั้งหลายเราขอบคุณว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงยกเราขึ้นมาเราวางชีวิตของเราลงบนหินที่มั่นคงและเราจะเดินไปข้างหน้าและไปถึงเส้นชัยในนามพระเยซูเอเมน